ครับ ประเด็น ที่ ผมจะ แถลง พร้อมๆกับสส.พรรคประชาธิปัตย์ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาส ผมเห็นว่าสถานการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น9ย่างเข้ามาปีที่10แล้วเนี่ย และขณะนี้ก็สอให้เห็นถึง ความรุนแรง นะครับจะมีความรุนแรงทวี มากขึ้น เราจะเห็นได้ว่า ความ หย่อนยานหรือว่าขีดความสามารถของการเฝ้าระวัง ของเจ้าหน้าที่นั้น ตกอยู่ในความเสียเปรียบ แก่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน สิ่งที่ผมเห็นถึง ข้อบกพร่องและ จุดอ่อนของทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการข่าว วันนี้เราจะเห็นได้ว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ จะต้องสูญเสียเป็นรายวัน ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามนั้น ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปติดตามและจับกุม กลุ่มพวกนี้ มาได้เลยเพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นด้านการข่าว เราต้องยอมรับครับว่า เราแพ้แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอย่างสิ้นเชิง ถ้าเป็นสงคราม ในขณะนี้ความรู้สึกพี่น้องประชาชนนั้น ก็มีความรู้สึกว่าฝ่ายรัฐนั้นพ่ายแพ้ ต่อฝ่ายตรงข้าม ผมจึงอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาล ซึ่งผู้มีอำนาจและหน้าที่โดยตรงใน ทางการแก้ไขปัญหา เราจะมาโทษ เจ้าหน้าที่ หรือข้าราชการในพื้นที่เนี่ยเป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ย นะครับ ว่า ไม่มีขีดความสามารถ ก็ไม่ได้ เพราะการใช้นโยบายที่ผิดพลาด ถึงแม้ว่าจะกำหนดนโยบายมาชัดเจน แต่เนื่องจากว่าผู้กำหนดนโยบายและผู้ควบคุมนโยบายก็คือรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้มีความจริงใจต่อสถานการณ์ และไม่มีความเป็นห่วง ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างจริงใจ เห็นชัดเจนครับ ว่ารัฐบาลนี้ได้มอบหมายให้กับรองนายกรัฐมนตรี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เป็นผู้กำกับดูแล นโยบายด้านความมั่นคงของรัฐบาลนี้ แต่นับตั้งแต่รัฐบาลนี้ มอบหมายให้กับ เฉลิมอยู่บำรุง เราก็จะได้ยินได้ฟังมาโดยตลอดว่าคุณเฉลิมนั้นจะปฏิเสธที่จะลงมา ในพื้นที่เพื่อจะดูปัญหาและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพียงบอกว่าขอรับฟังในส่วนกลางเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เอง ต้องยอมรับว่าเป็น รัฐมนตรี คนของรัฐบาลหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของรัฐบาลเอง ที่ไม่มีความสนใจใยดี ไม่มีความเป็นห่วง ไม่มีความทุกข์ ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพด้านการข่าว นะครับ เราจะเห็นได้ทุกๆวัน ว่า เจ้าหน้าที่นั้น เพลี่ยงพล้ำ ถูกกระทำ ของฝ่ายตรงข้ามนั้นอย่างง่ายดาย แม้แต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดและปลัดจังหวัดยะลา รู้ แม้กระทั่งว่าย่างก้าวออกจาก บ้าน รถจะไปถึงจุด ใดในเวลาใด และสามารถที่จะกระทำหรือ ก่อเหตุได้ ตรงเป้าหมายตรงเวลา อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าการข่าวของฝ่ายปฏิบัติการการก่อการนั้น มีความละเอียดรัดกุม มากกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ และขณะนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงกลุ่มผู้กระทำ ว่าเป็นกลุ่มใดใคร นะครับเพราะฉะนั้นผมขอตำหนิ รัฐบาล ในด้านการแก้ปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงทาง ด้านการข่าว เหตุการณ์จะทวีคูณ มากยิ่งขึ้นด้วยสาเหตุเพราะการ พูดคุยหรือไม่ ผมก็ขอเรียน ให้บรรดาสื่อได้ทราบเช่นเดียวกันว่ามันก็มีส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะเรียกร้องให้กับรัฐบาลนะครับในเรื่องการพูดคุยเราเห็นด้วย ทุกฝ่ายเห็นด้วยครับ เพราะเป็นการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี เราไม่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาด้วยความใช้ความรุนแรง แต่การพูดคุยนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงความเป็นจริง สร้างความมั่นใจและเชื่อใจได้ แต่การพูดคุยในครั้งนี้ ใช้วิธีการการตลาด และเพื่อหวังผลทางการเมือง ผมจึงอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลจะใช้การตลาดหรือจะใช้ประโยชน์ทางการเมือง ขอให้คำนึงถึงชีวิตพี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย สุดท้ายนะครับของผมนั้น อยากจะให้รัฐบาล แสดงถึงความจริงใจอีกครั้งหนึ่ง โดยให้ผู้กำกับดูแล นโยบายด้านความมั่นคงก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ลงมาในพื้นที่ ลงมาเหมือนกับพวกผมที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เราอยู่ในพื้นที่3จังหวัด ไม่ใช่เฉพาะแต่พรรคประชาธิปัตย์ครับ มีสมาชิกพรรคเพื่อไทย มีสมาชิกพรรคมาตุภูมิ มีสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา ทุกพรรคการเมืองอยู่ในพื้นที่3จังหวัดสามารถที่จะ เดินทางไปเยี่ยมเยียนมวลชน แกนนำหัวคะแนนได้ทุกที่ ไม่ได้เป็นภัยอันตราย อย่างที่คุณเฉลิมกลัวหรอกครับ เพราะฉะนั้นอยาก ให้นายกรัฐมนตรีกำชับ จะใช้เชิงบังคับก็ได้ให้นายกเฉลิมลงมาในพื้นที่ถ้าหากว่านายกเฉลิมไม่กล้าที่จะลงมาในพื้นที่ขอให้นายกปลดออกจากการเป็นรองนายกด้านความมั่นคง